อันนี้ทุกวันพฤหัสเจ้าของตลาดเพิ่นสิเลี้ยงฟรีเนาะแม่นบ่ครับ
จ้าข้าวจี
ข้าวจีแน่แล้วก็ข้าวแน่
หวานแน่ ข้าวแน่
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ เจอกันมื้อนี้วัน พฤหัสที่25แล้วครับ กันยายน 2568มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาที่บ้านหนองขามครับ ตลาดนัดโคกระบือของกำนันแสงทอง
น่ะเอาใส่ของมาเรียบร้อยเลย
ตลาดนี้เพิ่นจะมีวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับ ตอนนี้บรรดาในห้อยก็กำลังทยอยพากันมาหาเบิ่งงัวเบิ่งควาย ผู้ใดเพิ่นมีของก็กำลังนำรถเข้ามาครับ มาเบิ่งราคานำกันครับ เจอพ่อวันจากแก้งคอนะครับพ่อบุ้งประมาณที่มื้อน่ะ
ผมไปซุ่มแพ
โอ้นี่เราเดินทางไปชุมแพอีกอะเราข้ามจังหวัด พ่อวันได้มื้อนี้เป็นแม่ลูกด้วยนี่แม่ครับ
แม่ลูก หูโพดทั้งหู
แม่นี่ที่ประมาณจากตัวแล้วครับเดี๋ยวถามแม่ก่อน
ลู กแรกลูกแรก
ลูกแรกนี่นะ
ครับลูกแรก
โอ้ อันนี้ลูกเขาเป็นไอ้หนุ่มน้อย ก็ประมาณเท่าไหร่ครับ3-4ฮอดแล้วบอกว่า
ประมาณ 3 เดือนนี่แล้ว
เนาะ แต่ว่าก็พูดถึงกระทรวงเขาท่าเดียเนาะแสดงว่าล้มแม่เขาก็ดีใครเนี่ยอยู่
กับบ่ถึง ครับ มันดีอยู่
เขาก็ดีสูง135ขึ้นพอละ เพราะวันเท่าไหร่แม่ลูกครับ
15,500ครับ
ต่อเลยนะครับเนาะ
ครับตัวใดอยู่ดอก
คันบ่ไก่แล้วก็ไปส่งให้
ครับ
เพราะวันขอเบอร์ไปก่อนเลยครับมา
เบอร์0986571492ครับ
โทรมาต่อเราเลยครับเด้อเนี่ยโทรมาถามแล้วเบิ่งนะ
หูโหดทั้งหู
เรายังพอได้ขายแต่ว่าก็พี่น้องเพิ่นก็มา เลี้ยงกับเราอยู่หลายคนอยู่ดอกครับนี่ก็ได้ นิสัยดีไว้ที่เนาะเบิ่งเราคืออยู่ดอกครับนะ
ครับครับนิสัยดีนิสัยดี บายได้ รูปได้ล่างใบนมใบดากได้
บักหลาน้อย
หูตัวคุณหมอ
เบิ่งแล้วผู้ยาวผู้หญิงเล็กเนี่ยแล้วเพราะวันเนาะนิสัยดี
ครับ ครับ ซื้อน้ำผู้เฒ่า
เนื้อหนังแล้วก็เอาท่าอยู่ครับ
ตะกี้มีแต่ขี่ตัวผมขูดออกจากมันนั่นตัวนี้
เออ
ล่าง
เนื้อหนังเขาท่าอยู่ดอกครับนี่ก็ได้
ว่าคนหลายตัว
ครับ
ล่างออกบ่เบิด
อีกหนึ่งตัวไอ้นี่เป็นอะไรนะพ่อสาวน้อยเตี่ย
ครับสาวน้อย
เขาท่าไว้อีหลาเนี่ยไหม แต่ว่ายังไม่ได้สนเขาด้วยนะเนี่ยพ่อ
ครับ
เพื่อพี่น้องอย่าไปผูกไปล่ามกันนะเพิ่นเอาไปเลี้ยงสนได้แล้วพ่อเนาะ
ครับได้แล้วล่ะ
พ่อวันเท่าไหร่ล่ะแต่เนี่ยเปิดไว้
ตัวนี้เปิดไว้7,500ครับ
75ต่อเราเอาเด้อครับเด้อนะบ่ไกลแล้วก็ส่งให้เก่า แดงดีแล้วล่ะนะพ่อวัน
ครับ
บ่ได้มีตำหนิดอกดว
มีดูข่างอยู่น้อยหนึ่งครับบอกกันโลด
สลา นี่บ่นี่บ่
ครับ
เออน้อยนึงครับนะ
ครับน้อยหนึ่ง
เป็นน้อยนึง เอาไปเลี้ยงกันนะอ้วนขึ้นมากันนะพอได้กำไรนะพ่อวันเนาะ
ครับดีไทยดีโพด
พี่น้องไปโทรหาเราเด้อ ดีอยู่ดอกนี้ก็ได้
หัวโล้นที่ใดบุญ
ลาที่นี่นะครับ 7,000 แล้วนะ ห้อยลาเดี๋ยวนี้เป็นสาวบ่ครับนะ
ครับ
อ๋อเขามีอาการใกล้ที่ขึ้นแล้วติ
ใกล้แล้วครับผม
อ๋อเป็นบ้านๆนะห้อยเนาะ
แม่น
140พอได้อยู่จะเปิดไว้เท่าไหร่
16,000ครับผม
ต่อได้เนาะ
ครับ
มาผมขอเบอร์ไว้ก่อนนะครับมา
0952140240
095
214
214
0240
0 0240เนาะห
ครับผ้ม
อยท้องแต่
ครับผม
มันหมานนะห้อยเด้อต่อได้เนี่ยบ่ราคาเนี่ย
ครับครับครับ
ได้เนี่ยเนาะ
ครับ ได้อยู่
ลาเดี๋ยวนี้เครื่องดำได้ครับนี่ สูงกว่าที่140พอได้อยู่ดอก แต่ว่าหักเป็นงัวบ้านๆครับ
จ้าสวัสดีจ้า
บ่หลับบ่นอนเลยเนาะ
จ้า
พ่อแต่ไป
พ่อกันอยู่กันนัดจ้า
ตลาดกับพ่อแต่กัน พ่อไปแต่เช้ากับพ่อแต่เช้า
จ้า
ได้มาสองหนุ่ม
จ้า
เอ้าสองหนุ่มนี่คือบ่เท่ากันนี่ใช่ไอ้นะ
จ้าซื้อมาน้ำกัน
แสดงว่าเป็นงัวคอกด้วยกันบ่เนาะสองตัวเลยเนาะ ซ้ำงัวแฝดเลยเนาะพูดถึงนะ
จ้า
ที่นี่เขาที่ว่างเนี่ยนะครับสองตัวนะ
สันห้องตัวละ8,500
8,500ต่อได้
จ้าต่อได้
กันบ่ไกลไปส่งให้พร้อมเนาะ
จ้า
เอาเบอร์มาก่อนมาให้นางมา
0833816822จ้า
พอมาได้ครับเด้อบ้าน
จ้า
ยังมาทางไปหนองบัวแดงนะครับ คือที่ฮู้เท่าไหร่ทั้งสองตัวนะ
จ้าบ่ดื้อดอกจ้า
เนาะ พ่อสมานได้หนึ่งสาวหนึ่งหนุ่มแล้วนี่ไหมไอ้หนุ่มนี่ก็รูปหล่ออยู่แล้วนี่ไหม พ่อสมานว่าเขาจากเดือนแล้วเนี่ยไอ้หนุ่มน้อยเขานะ
น้อยมันก็ดี6-7 เดือนแล้วครับผมว่า6-7 เดือนแล้วมันได้อายุ
มันเป็นเมาแล้วบ่ครับนะ
ครับมันเป็นเมาแล้วเขาลำ
คือกำ ลังฝึกอยู่แต่
แม่นครับมันบอกว่าฝึกแล้วมันผูกได้จูงได้บุไรเหี้ย
เนี่ยก็คือที่หูเนาะบักหลาน้อยนะ
ครับ มันจูงมา
พ่อสมานเปิดเท่าไหร่บักหลาน้อย
เปิดไว้6,000ครับ
6,000คันบ่ไก่เราส่งให้ได้เด้อครับนะจาก
ได้ครับได้
20-30 กิโลส่งให้ได้อยู่
ครับ
เราซื้อแล้วครับ
ที่นี่หนังนี่พ่อสมานแล้วเบิ่ง
นั่นเอา12,500ครับ
2,500เขาใกล้ได้ขึ้นแล้วบ่เนี่ยพ่อเบิ่งแล้วอ่ะ
ก็ใกล้จะขึ้นแล้วแหละครับเพราะมันได้อายุแน่แล้วล่ะ ได้อายุมันใกล้จะขึ้น
เราสนเขาให้เรียบร้อยได้เลยครับอีหลานนะ นมซีนะพ่อเนาะ
ครับ
นมซี
น้องตีเต้าเหรอ
เครื่องดำด้านนี่ไหม
เตรียมดำดีอยู่
ค่อยโทรมาถามพ่อสมานด้วยครับเพื่อจะได้ไปเลี้ยงพี่น้อง เบอร์พ่อสมานก็ตามนี้ครับ 0972389252 0967573435พ่อสมานก็เน้นงัวเลี้ยง ครับ ตอนนี้อยู่บ้านมีเนี่ยบ่พ่อเหลือบ่
อยู่บ้าน เดี๋ยวนี้บ่เหลือครับเขา
โอ้เบิดเลยเพิ่นมาเบิดแล้ว
มือนั่น
มีสำนี้ที่น่ะอยู่บ้านก็ได้เหลือ2ตัวเท่านั้นน่ะ
มีแตะกล้วยเหรออยู่บ้าน
อ๋อแสดงว่างัวเราเบิดสต็อก พี่น้องไปโทรถามแล้วเบิ่งได้ครับเนี่ยต่อเหลา
แบ่ๆอยู่
เพราะพี่น้องก็เบิ่งงัว มาจากแก้งสนามนางได้ครับนะ
หัวรถเกี่ยวตัวใดมา
โอ้
16,500
แต่ว่าลาตัวนี้ยังบ่ท้องบ่นะห้อย
บ่มันบ่ขึ้นกันเสียครับ
มันมีโอกาสเป็นงัวมันแล้วเนาะ
ครับผม
เบิ่งแล้วครับเป็นมันแล้วครับนะให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าตัวใหญ่ทั้งนั้นนะ
ของละหวานบ่ขึ้นกันเสีย
เปิดเท่าไหร่ไว้เท่าไหร่ครับนะ
เปิดไป30,000ครับผม
30,000เป็นงัวใหญ่เลยครับเป็นงัวใหญ่เป็นงัวเว้าตรงก็เป็นงัวมันแล้วมั้งนะถ้าว่าคันบ่ขึ้น
บ่ขึ้นบ่ทับ
ครับ30,000ส่วนนางนวลนะคุณได้ครับว่าเท่าไหร่ นางนวลนะครับเท่าไหร่ครับ
อังนวลว่า17,500ครับผม
อันนั้นก็เป็นเปิดเป็นราคาเนื้อติครับ
ครับเปิดเป็นราคานี้
อ๋อ ขอเบอร์ไว้ก่อนนะครับพี่น้องเพิ่นจะได้ไว้ได้คอกมาครับเบอร์โทรศัพท์ ครับ
0627746805 4ครับผม
ว่าอย่างครับ
ห้อยคมครับ
จากแก้งสนามนางเนาะ
ครับผม
ให้พี่น้องเบิ่งราคาเหมือนกันนะครับนะ เบิ่งแล้วนะที่เป็น โอ้ยอีหลานี่หัวโล้นยังดี อีหลานี่ก็ยังบ่ท้องนะครับนะ มาเจอห้อยบุญส่วนหวัดดีครับ หรือว่าห้อยปึ่งสลัดได้อย่างมาที่ไหน
ได้บักโตดน้อยครับรูปหล่อ
คนกับงัวไหม <laughs> หุ่นคนกับหุ่นงัวด้วย
เด็ดใหญ่บ่ได้เงินหน่อย
วนล่ะครับว่าแต่เบิ้งบักลานี่ไปหรือยังครับเนี่ย
ว่าแล้วครับขายแล้ว
เอาคือมันจะเท่ากับมูแท้
ครับ
ก็ได้เนี่ยพ่อปึ่ง
5,200ครับ
ตอนเปิดได้ครับ
เปิดไว้6,000ครับ
อ๋อเราได้ไปก้อนมูเราหมานก็มู บ้านได้มาเอาครับเนี่ย
อยู่กับบ้านนี่แหละครับน้องคำนี่แหละครับ
เพื่อนเอาไปเลี้ยงอ่ะ
ครับ
อ๋อไอ้หนุ่มน้อยรูปหล่อ โอ้เราหมานแล้วมั้งเนี่ยพ่อปึ่ง
รอดพงบุญละ
เดี๋ยวที่เมื่อลุ้นว่าที่เอางามๆมาไหมนะพ่อปึ่งเนาะ
ครับครับ
เรา 5,200นะครับแต่ว่าตอนห้อง 6,000ให้พี่น้องได้เบิ่งราคาน้ำกัน อันนี้ของห้อยจ้อยนั่นน่ะหนุ่มน้อยสองตัวนะครับนะ เป็นไอ้หนุ่มน้อยนี่ก็หนุ่มน้อยแต่ว่าสองตัวท้ายบ่แม่นได้ครับนะ เป็นว่าพี่น้องไทยบ้านเพิ่นมาฝากไว้ เป็นผู้ทั้งสองห้อยจ้อยเนาะ
ผู้ถึงสอง
จากเดือนจากปีแล้วพุ่นเนี่ยอายุแล้วเนี่ยครับนะ
ก็สิบ่ทันได้ฮอดปีดอกประมาณ 6-7 เดือน
ทำกันดีทั้งหลายทำว่าแฝดเลย
เนาะ
ว่าจะได้สองตัวในห้อยจ้อย
มา13,500
ต่อได้เล็กน้อยกันบ่ไก่ส่งให้ได้เยอะด้วยครับนะก็ตกตัวละ6,000
แม่น
กว่าบาท สีสันก็ค่าเยอะเป็นดอกน้อยจ้อยเนาะ
จ้ะ
อ้วนขึ้นมาก็จะพอได้กำไรอยู่ครับนะพอได้เงินค่าเกี่ยวข้าวมาห้อยจ้อยเบื่อมาเนี่ย
แม่น 084-826-7405 ค่ะ
โทรมาต่อเราเด้อครับเด้อพี่น้องห้อยจ้อยก็ให้มันหมานเลยครับ
จ้ะ
มือหลายไปแถวบ้านก่อน บอกอย่างน้อยขายหินนะ พามาปกหัวระวังให้ดีนะเจ้า มือนะเจ้าจะมือนะ
คู่ขาเลยด้วยคู่ขา
อยู่บ้านเลยวะ
ผู้ใดมึนว่ากันครับผู้เว้าเรือนะ
นี่ละมือนะไปยอมขายหัวนะ
โอ้เราไปยอมขายหัว
ไป
นี่นะ เดี๋ยวน้ำ16,500
ไป6,000 5,000อย่างเดียวนะ
มันหาบ่มีเลยว่าจะทำ
มันบ่มีจังได๋เราซื้อกันตัวละ1,000 2,000มื้อนี้ให้หลายแล้วนะ
โอ้
เคยซื้อได้ถือเพิ่นก็เลยหยาม
แล้วยาม
เคยถือ